มนุษย์ทุกคนต่างก็รู้กันว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะหลีกหนีกับความตาย และเราทุกคนก็จะต้องพบกับมันไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด เวลาใด สถานที่แห่งหนใดและเราไม่ทราบว่าความตายนั้นจะมาเยือนเราเมื่อไหร่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลวากิอะห์บอกว่าฟะลาลาอิซาบะละกะติลฮุลกูม เมื่อชีวิต วิญญาณของพวกเจ้านั้นมาถึงลำคอและกำลังจะออกจากร่าง วะอันตุมฮีนะอิซินตันซุรูนในขณะที่พวกเจ้ากำลังมองดูกันอยู่คือมองดูความตาย วะนะฮนุอักรบุอิลัยฮิมินกุมวะลากินลาตุบซิรูน และมลาอิกะฮ์ ผู้กระชากวิญญาณนั้นอยู่ใกล้เขายิ่งกว่าพวกเขาแต่พวกเขานั้นกลับมองไม่เห็นมลาอิกะฮ์ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดำรัสให้กับมนุษย์ได้รับทราบว่า ความตาย วิญญาณของเขาที่กำลังจะออกจากร่างนั้น ไม่มีพลังอำนาจใดๆ ที่จะยับยั้งเขาได้ และทุกชีวิตก็จะต้องพบเจอ ชีวิตของผู้ศรัทธา วิญญาณของเขาจะออกจากร่างเปรียบเสมือนกับหยดน้ำที่ออกจากแก้วน้ำ และชีวิตของผู้ที่ปฏิเสธเปรียบเสมือนกับขวากน้ำที่ดึงอยู่ในผ้าขนหนูที่มีความเจ็บปวดอย่างมาก